สำบายดีพี่น้องสุภูสุคนครับ จอดพักรถครับอยู่ในกลางเขานี่แหละครับ อีกประมาณ อีกประมาณสี่สิบโลครับ ลงหอดถนนใหญ่ครับลงเขาไปครับหอดจังหวัดตากครับผมพักเมื่อยครับ พักหน่อยครับสามสิบนาทีครับไปต่อ เดี๋ยวครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสเลยนะครับเด้อ กำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะนะครับ หมูนอนครับหมูนอนอยู่ครับไปพักเปลี่ยนอยู่ลุ่มหมดแล้วครับเป็นอยู่ปั๊มหมดแล้วครับ เปลี่ยนกันนอน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวภาสพาเลาะเลยเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสนะครับ ภารกิจนี่พันกิโลครับ พอกันแจ้งพอดีเลยครับมาลงงานแจ้งพอดี สายหมดนะครับเพื่อจอดพัก แถวครับ สู้ๆ ไปนี่ก็ ลงจังหวัดตากครับจังหวัดตากแล้วก็ ไปกำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรแล้วก็ นครสวรรค์นครสวรรค์แล้วก็สิงห์บุรีครับ สินครสวรรค์และชัยนาทครับชัยนาทและสิงห์บุรีและอ่างทองและอยุธยาครับและกรุงเทพเลยครับผม แจ๋วครับงานนี่แจ๋วครับ บรรยากาศดีครับอยู่กลางเขานะครับบรรยากาศดีเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อช่อง YouTube ครับบ่าวภาสพาเลาะครับแล้วก็ประภาสสุพรครับ เพจครับผม ที่ไปหากินข้าวของลุมมาแล้วครับหากินก๋วยเตี๋ยวของลุมมาแล้วครับของลุมมาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ภาสพาเลาะครับ นี่กลางเขาครับพักสามสิบนาทีครับ พักรถพักคนพร้อมครับรถมันห่อนครับเบรกมันห่อน ต้องลุงกับมันอีกสี่สิบโลครับ อีกสี่สิบโล ต้องไปข้างล่างรถหลายครับรถจอดพักหลาย ครับเขาครับ อากาศที่ดีครับพระเจ้าก็จอดพระเจ้าก็จอดพักเงินครับ ฝนเศร้าตกแล้วครับฝนเศร้าตกแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวภาสด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ